วิงวอนใจ นายหญิงชายโจกหา ขอฝากใจโปรดได้เมตตา คุณมาพึ่งบุญร่มใบ
สายัณห์ลูกอ่างทองนำเสนอช่วงนี้ครับ
จงปราณี คนยังไรที่อาศัย ส่งเสียงร้อง มองไม่ ตรอมใจ ไร้คน เป็นห่วง ทนแรมร้อน
เสียงปรบมือคือกำลังใจของพระเอกสายัณห์ครับ
รักเล ลิเก ยังผม เล่นทุกคืนน่าชื่นอกตรม ระทมตรงเหงา เศร้าสวง คนก็จน ไรคนชักนำตามสวง ขาดคนรักคนห่วงช้ำสวงโถดวงไม่ดี อกเอ่ยช้ำจังเลยหนออก ไรทางแม่ โยม พยุงสูง ศักดิ์ศรี ไม่มี มาลัย ยิ้มให้ลูกชายบ้างสิ ไม่มี รางวัล ยิ้มให้สายัณห์บ้างสิ ขอบคุณครับ คุณพี่ ใจดี ที่ยังยิ้มให้ มองทางใด โอ้ไม่มีใครสงสารเพราะสายัณห์หน้าตาไม่หวาน สาวจึงไม่หัน สนใจ มองตัวเรา เศร้าจริงช้ำยิ่งกว่าใคร หากคนรักคนใคร ช้ำใจ ลูกชายจริงเออขอบคุณครับ
สายัณห์ลูกทอง สวมว่าเป็นคำอิน นี่คือสายเลือดของคำแก้วกับหลวงก้า คำแก้วพาลูกหนีมาอยู่บ้านแม่สวัสดิ์แห่งนี้ เติบโตขึ้นมาแล้วครับ ให้นามว่าคำอิน
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมยังไงก็อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนนะครับนั่งชมไปแรงเชียร์แรงใจไปเรื่อยๆนะครับ อกเอ้ยช้ำจังเลยหนอ อกไรทั้งแม่ยก พยงที่สูงศักดิ์ศรี ไม่มี รางวัล ยิ้มให้ สายัณห์บ้างสิ ไม่มี มาลัย ยิ้มให้ ลูกชายบ้างสิ ขอบคุณครับคุณพี่ ใจดี ที่มีมอบให้ ของทางใด ขอไม่มีใครสงสารเพราะสายัณห์ หน้าตาไม่หวาน สาวจึงไม่หัน สนใจ มองตัวเรา เศร้าจริงทำยิ่งกว่าใคร ขาดคนรัก คนใคร ช้ำใจ ลูกชายจริงเนอ ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลที่มอบให้นะครับขอบคุณครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม ให้มา ยี่สิบบาทก็ขอให้ย้อนคืนไปสัก ยี่สิบล้านแล้วกันนะฮะ เหนื่อยอ่อนหนักเอาเจ้าคำอินแบกหามขนหิน ขุดเหว ขาพลิกขาแพงเรี่ยวแรงแผ่วเพื่อแม่ คำ แก้วของผม มีน้องสาวเหมือนบากมาซ้ำสบายสุขล้ำคำลา มีแม่ให้ทายคอยท่า ที่พูดนินทางทาถม ทำงานแดดร้อน จนนอนล้า แบกหาบจนบาง ระบม ผมครับมีชื่อว่าคำอิน คำอินคนนี้เป็นลูกชายของแม่คำแก้ว มีน้องสาวชื่อว่าคำล่า พูดถึงน้องสาวผมนะครับ ใช่ว่าผมคนนี้จะนินทาน้องสาว น้องสาวผมคนนี้ไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา วันๆเอาแต่แต่งเนื้อแต่งตัว ไอ้แต่งตัวนี่ผมไม่ว่า แต่งานบ้านงานเรือนนี่ไม่หยิบไม่จับ วันนี้ผมตั้งใจไว้แล้ว จะไปบอกน้องเตือนน้องซะบ้าง เดี๋ยวมันจะเป็นไปใหญ่ โลกมนุษย์ พันแปรเออ ไม่แน่ นอน โลกนี้เหมือนละคร สัญจร ไป เออ เออ อนาคตนั้นไม่แน่ อนาคตนั้นไม่แน่ ย่อมเปลี่ยนย่อมแปล หมุนเวียน ไป ว่าคนทำดี เราได้ดี เอ้ยคนทำดี เราได้ ดี โลกนี้เขามี มากมาย ว่าคนทำชั่ว แล้วได้นี้เอ้ยคนทำชั่ว แล้วได้ดี โลกนี้เขามี อยู่ทม ไปห่วงจุเอ๋ยมาลาย ต้องทำใจ เกิดเป็นคนดี
ทำอิน